น้ำกำลังคงที่นะครับวันนี้เอาผมแล้ว ฝนตกครับ โอ้ยตกหนักเลยนี่ น้ำจะขึ้นผมแล้วครับนี่ เออ เชียงรายปีนี้หนักสุดในรอบสามสิบสี่สิบปีนะครับ เออสุดยอดเลยนี่ ปีสามหก ตอนนั้นนี่ท่วมหนักนะครับปีนี้ซ้ำเหลือมอนี่ ตกหนักครับ เฮ้ยบ่ฮู้จะไปทำหยังแล้วนี่ สงสารกับหมู่ที่เป็นบ้านจมน้ำนะครับ บ้านผมแต่น้ำยังบ่เข้าบ้านเดียว คนอื่นนี่เข้าละ นี่มาซื้อของนะครับเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน นะครับ โอ้ยตกหนักขนาดครับ น้ำนี่จะท่วมบ้านแล้วนี่ เอ้ยเอาหำแล้วครับเอ้ย เอาหำแล้วน้ำจะท่วมหำแล้วของเก่ายังบ่ลดเตี้ยนะครับของใหม่มาละ เอ้ยซ้ำกันลงติ๊กๆอ่ะ นู่นนี่ นู่นถนนแล้วนี่นี่
โอ้โห
โอ้โห เออหัวลมตกแห้งเนี่ย เดี๋ยวมันนั่นมันท่วมนี่นี่ นี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนี่ เนาะนี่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  เอาพี่นี่ น้ำเจิงถนนละท่วมละ ขึ้นอีกแล้วนี่นะ ลกแห้งแบบนี้นะ เนาะจะล้นแล้วกันนะ
อืม อืม
อืม น้ำเต็มถนนแล้วนี่ ไหลลัดนี่แล้วนี่ ไหลลัดแล้วอันนี้ บุ้ยท่วมละ ทางเหนือนี่น้ำยังบ่ลดนะครับ ถ้าทางนี้ลดกะน้ำก็จะลงไปก้อนดีพี่น้องทั้งภาคกลางเนาะ เออ เหนื่อยน้อยนะครับปีนี้ หลังบ้านครับ น้ำจอละ โอ้ยจะท่วมอยู่แต่แล้วนี่ โอ้ฝนตกบ่หยุดเลยครับฝนตกแฮง เหยียดท่วมรถลุงจ้อเห็นละ โอ้ครับ ท่วมจอหมุนละ โอ้วันนี้ขึ้นนักนี่ โอ้ ท่วมนะครับ ดูว่าเพื่อนเป็นสูบน้ำออกจากบ้านแล้วป่ะ คุณครับกำลังสูบน้ำครับ น้ำท่วมบ้านนะครับครับ อืม แย่เลยครับปีนี้ ย่ายเสียงสูบน้ำอยู่พุ่นนะบ้านหลังพุ่น เอ้ย สวัสดีครับสวัสดี เอฟซีแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ไปไหนบ่ได้เลยครับฝนตกหนักขนาด โอ้น้ำก็ขึ้น ยังอยู่ในจ้อทางยังพอนะครับ แย่เลย ยังที่จะมีที่อยู่กันก็เนี่ย สงสารกับหมู่ที่เพิ่นอยู่ต่ำเหลืองจ้อกับนี้นะครับน้ำท่วมบ้านกันละ ถึงจ้อไปทายมันมานะ วันนี้มาซ้ำทำเนี่ย วันนี้ถ้าอย่าท่วมนักท่วมนักขนาดอ่ะ บ้านจ้อยังกินแล้วนะครับเนี่ย เออ สู้ๆครับ ถึงมา จุ๋ม หายวับไปเลยนะครับ เออแย่ละ ฝนเอ้ยฝน อ้าตัว ล้นละ <laughs> อ้าตัว ล้นเลย
มันก็ระบายประทันนะ
เออ จะได้ง่ายรถออกมากะ
คนข้ามไปลายคน ไปไปข้ามหลงคน
เออ
หลงคนเหลือแค่ลายคน
ใส่เหงาผมมีก็อุ้ยใส่ใส่ข้ามลายพุ่นน่ะ
เอ๊ะใส่เหงาน่ะมีเนาะ
นี่แต่มันก็ล้นครับจะเก่ากันนี่